สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ เราจะมารีวิว เรื่องการ ชำท่อนพันธุ์อ้อยในถุงดำ EP 2 นะครับ นี่ครับ EP 1 เราได้ทำไปแล้วนะครับที่เป็นอ้อยบิลลี่พุด้า5ท่อน ชำในถุงดำขนาด4x6 นิ้วนะครับ นี่นะครับเนี่ยตอนนี้หลังจากที่เราลงคลิปแรกไป นี่เป็นสัปดาห์ที่3นะครับ นี่ครับ ตอนนี้มาถึง มีอายุได้สัปดาห์ที่3แล้ว ถ้าจริงๆถ้าเป็นแบบนี้ก็คือพร้อมปลูกแล้วนะครับ นี่ครับให้ดูสังเกตจะมีรากนี่ครับ จะมีรากในนี้รากในรูถุงดำนี่ครับเริ่มมีรากให้เห็น นี่ครับ อันนี้คือ3สัปดาห์ แต่ถ้าจะให้ดีก็ให้สักเดือนนะครับ ถ้าจะปลูกจริงๆ ครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่า นะครับท่อน พันธุ์เราจะมีหน่อล่างนะครับ ตอนทำคลิปแรกที่ทางสวนเราแนะนำว่า ตอนเรากดท่อนอ้อยลงไปในถุงดำอ่ะ คือเราอย่าให้มันลงไปลึกนะครับ คือเราให้มันลงไปแค่1 เซนนะครับ นี่ครับ พอเราลงไปแค่1 เซนเนี่ยคือหน่อล่างครับมันจะมีโอกาส งอกขึ้นมาได้เยอะนี่ครับนี่ครับดูของเราเนี่ยคือจะมีหน่อล่างทุกถุงเลยนะครับ นี่นะครับ ไอ้ซึ่งหน่อล่างเนี่ย สำคัญนะครับหน่อล่างเนี่ยสำคัญยังไงครับก็คือ ตอนเราปลูก ที่เราเคยทำคลิปไปการปลูกไอ้ต้นชำอ้อยครับ ก็คือเราต้องให้หน่อล่างเนี่ยมันอยู่ในดินแบบเนี้ยเพราะว่าหน่อล่างเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ทำให้อ้อยแตกกอขึ้นมานะครับ แล้วรากใหม่ที่จะเกิดก็คือจะเกิดจากหน่อตัวเนี้ยหน่อตัวล่างตัวเนี้ย ครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อแตกต่างระหว่าง การปลูก แบบหลุมท่อนพันธุ์อ้อยแบบหลุมกับการปลูกท่อนพันธุ์อ้อยในชำถุงดำแบบเนี้ย สิ่งที่เห็นแตกต่างกันชัดๆก็คือการเจริญงอกงามของตานะครับของหน่อเนี่ยครับเมื่ออายุ เท่าๆกัน เราจะสังเกตได้ว่าไอ้ในหลุมเนี่ย การเจริญเติบโตนะ มันจะช้ากว่าในถุงดำนะครับ ถ้าเทียบอายุกันเพราะว่า ไอ้ในหลุมดำในคลิปที่เราทำไปนู่นแหละคืออายุ2สัปดาห์เกือบ2สัปดาห์แล้วยังเพิ่งจะแตกตาขึ้นมานะครับ แต่ในถุงดำตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้คือ3สัปดาห์นะครับดูครับ สูงได้ประมาณ จะ30ถึง30เซนนะครับ30-40เซนแล้วนะครับตอนเนี้ย เนี่ยครับดูใบ เนี่ยครับนี่แหละสิ่งหนึ่งที่เราเห็นความแตกต่างระหว่าง การปลูกท่อนพันธุ์แบบหลุมแล้วก็การ ชำท่อนพันธุ์ในถุงดำนะครับ คือการชำในท่อนพันธุ์ในถุงดำจะดีกว่าเจริญเติบโตได้เร็วกว่า นะครับสิ่งที่เราเห็น เราถึงแนะนำ ลูกค้าเรานะครับว่า ถ้าสั่งท่อนพันธุ์ไป หลังๆมานะครับช่วงหลังนะครับให้พยายามเนี่ยชำถุงดำแบบนี้ครับ มันจะทำให้การเจริญเติบโตของต้นกล้าดีกว่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับแต่ก่อนจากก็คือขอฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อเรามีคลิปใหม่ๆมีความรู้ดีๆนะครับอัพลงไป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ